เรื่องของเราในค่ำคืนนี้ครับ เป็นเรื่องของนาย Steven Rusell เอาเป็นว่าเขาเป็นนักต้มตุ๋นแล้วกัน พาสปอร์ตปลอมโรเล็กซ์เก๊โกงเงินประกันอุบัติเหตุ เขาทำอะไรพวกเนี้ยแต่แล้ววันหนึ่งเขาก็ถูกจับศาลสั่งจำคุกเขาแค่ 6 เดือน แต่นาย Steven Rusell ทนไม่ได้ครับ แค่ 6 เดือนมันนานเกินไป เขาต้องรีบออกจากคุก แต่เขาก็มีเหตุผลของเขานะ คืออย่างนี้ คนรักของเขาชื่อว่าจิมมี่เป็นเอดส์แล้วกำลังจะตาย เขาไม่อยากจะเสียเวลาอันมีค่าของเขาตั้ง 6 เดือน เขาอยากจะใช้เวลาตรงเนี้ยไปอยู่กับคนรักของเขาให้นานที่สุด เท่าที่จะนานได้รัสเซลก็เลยเริ่มวางแผนที่จะแหกคุกหนึ่งสัปดาห์แรกตั้งแต่เขาเข้ามาในคุก เขาใช้เวลากับการสังเกต pattern ยามเดินกันยังไง เปลี่ยนกะกันเมื่อไหร่ ใครเป็นแบบไหน พฤติกรรมเป็นยังไง พอเขาเริ่มจับ pattern ได้ บังเอิญหรือเปล่าไม่รู้ แต่เขาไปเจอชุดของพลเรือนกางเกงวอร์ม แล้วก็เสื้อเชิ้ตแถมเขาไปเจอวอกกี้ทอกกี้อีก แล้วพอถึงวันที่เขาคิดว่าวันนี้แหละเขาจะออกไปละ เขาก็เปลี่ยนชุดใส่เสื้อเชิ้ตใส่กางเกงวอร์ม เอาวิทยุสื่อสารติดที่เสื้อ แล้วก็เดินออกจากคุกไปหน้าตาเฉย ลองนึกภาพเล่นๆ เราเจอคนใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงวอร์ม เดินเล่นอยู่กลางเรือนจำแปลกไหมแปลก แต่ถ้าเราเจอคนใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงวอร์มแล้วมีวิทยุสื่อสารติดแมะอยู่ที่เสื้อ คุณจะคิดว่าไง ผู้คุมทุกคนในเรือนจำคิดว่าลาโซเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบเพราะว่ามีวิทยุติดอยู่ พอลาโซเดินไปถึงประตูทางออกปุ๊บยังไม่ทันพูดอะไรเลย ผู้คุมที่อยู่ตรงประตูนึกว่าลาโซเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบก็กดเปิดประตูให้ และลาโซก็ได้ออกไปพบอิสรภาพ โดยไม่ได้พูดสักคำหลังจากแหกคุกมาได้ลาเซลก็ไปใช้เวลากับจิมมี่คนรักของเขา จนกระทั่งจิมมี่จากโลกนี้ไป พอจิมมี่ตายลาเซลเจอคนรักใหม่ครับแหม move on ไวมากลาเซลไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าฟิลิป และสองคนก็รวมหัวกันทำสิ่งที่ลาเซลถนัดที่สุด ต้มตุ๋นลาเซลปลอมใบสมัครไปสมัครงานในบริษัททางการแพทย์แห่งหนึ่ง เขาได้ตำแหน่ง CFO ของบริษัทนั้น ผ่านไป 5 เดือนลาโซกับฟิลิปยักยอกเงินบริษัทไป 800,000 เหรียญ แต่ตอนนั้นเป็นตอนที่ตำรวจที่ตามไล่จับลาเซลที่แหกคุกมาเนี่ย ตามมาเจอตัวลาเซลจนได้ แล้วก็จับลาเซลกับฟิลิปเข้าคุกไป ระหว่างอยู่ในกระบวนการก่อนจะเอาเข้าห้องขัง มันจะต้องมีเรื่องของการประกันตัวศาลของรัฐเท็กซัสเนี่ยเขาโกรธมาก แล้วเขาก็หมั่นไส้ด้วยแหละ เขาก็เลยตั้งเงินประกันตัวของลัสเซลเนี่ยสูงมาก 900,000 เหรียญลัสเซลก็เห็นอยู่จะๆแล้ว อันนี้กูโดนแกล้ง มันไม่แฟร์ ระหว่างที่เขาอยู่ในห้องขังครับ เขาโทรศัพท์โทรหาเสมียนของสำนักงานศาล แล้วเขาก็ปลอมเสียงเป็นผู้พิพากษาที่ตัดสินคดีเขานั่นแหละ อย่างที่บอกครับว่าลัสเซลเป็นนักต้มตุ๋นอาชีพ ไอการปลอมเสียงคนเนี่ย easy เขาก็ปลอมเสียงเป็นผู้พิพากษาที่ทำคดีเขา แล้วก็โทรไปหาเสมียนศาลแล้วก็บอกว่า อ๋อ ไอเงินประกันตัว 900,000 เหรียญอะอันนั้นกรอกเอกสารผิดนะ เปลี่ยนเป็น 45,000 เหรียญพอ อันนี้ต่างหากตัวเลขที่ถูกต้อง โอเค เสมียนศาลพอได้ยินเสียงของผู้พิพากษาที่คุ้นเคยทำงานมาด้วยกันตั้งนาน ก็โอเคครับ 45,000 เหรียญเนาะ วันถัดมาเพื่อนของ Steven Rusell ก็มาประกันตัวรัสเซลออกไปด้วยเงิน 45,000 เหรียญจากราคาตอนแรก 900,000 เหรียญลดกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย กว่าพวกเจ้าหน้าที่จะรู้ตัวลัสเซลก็หนีไปไกลแล้ว แต่ทีนี้กลับมาที่จุดเริ่มต้นกันนิดนึงเราเห็น pattern ไหมเขาติดคุก เขาแหกคุกออกไปเพื่อไปหาคนรักเขาก็คือจิมมี่ เสร็จแล้วเขาก็ติดคุกใหม่ และครั้งนี้ที่เขาแหกคุกออกไป เขาจะไปไหนล่ะ เขาก็ต้องไปหาคนรักเขาไง ซึ่งก็คือฟิลิป ตำรวจก็เลยไปดักจับลัสโซตามที่อยู่ของฟิลิป แล้วก็รวบทั้งสองคนกลับมาขังอีกรอบ ทีนี้ลัสโซโดนคุก 45 ปี แล้วก็โดนขังในคุกความปลอดภัยสูงสุด maximum security แน่นอนครับว่าลัสเซลจะไม่เสียเวลาอยู่ในนี้ 45 ปีแน่ๆ เขาโหยหาและเขาคิดถึงฟิลิปแบบสุดๆ ฟิลิปน่าจะได้ออกจากคุกก่อนเขาอย่างแน่นอนอยู่แล้ว ที่ลัสเซลก็ต้องคิดแผนแล้วเขาจะออกไปยังไง เหมือนเดิมครับ เขาใช้เวลาสังเกต pattern ผู้คุมทำงานยังไง ใช้ประโยชน์จากอะไรได้บ้าง แล้วเขาก็สังเกตเสื้อเขาครับ ชุดนักโทษของที่นี่ไม่ใช่สีส้ม แต่เป็นสีขาว มันใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างล่ะ ระหว่างกำลังคิดๆอยู่ดีๆ เขาเหลือบไปเห็นปากกาไฮไลท์อยู่อันหนึ่งเขาก็นึกออกแล้วรัสเซลก็เริ่มแผนการของเขาครับด้วยการรวบรวมไฮไลท์จากทั้งเรือนจำเลย พอถึงเวลาอันสมควร เขาก็เอาไฮไลท์สีเขียวของเขาเนี่ยมาย้อมสีเสื้อนักโทษของเขาจากสีขาวให้เป็นสีเขียว ทีนี้จากชุดนักโทษธรรมดาก็กลายเป็นชุดหมอละ แน่นอนครับในคุกก็ต้องมีหมอ และไม่มีใครสงสัยหมอหรอกครับ พอถึงวันที่ความปลอดภัยในคุกมันหลวม เขาก็เปลี่ยนชุดเป็นชุดหมอ ออกมาจากกรงในช่วง free time ที่ปล่อยให้นักโทษออกมาเดินเล่นได้ แล้วก็เดินตรงไปที่ทางออก พอมาถึงทางออกปุ๊บเขารอจังหวะที่มีโทรศัพท์โทรเข้ามาหาผู้คุมที่คุมอยู่ที่ประตู พอผู้คุมรับโทรศัพท์ปุ๊บลัสโซเดินไปที่ประตูเลยไอ้ระหว่างที่ผู้คุมกำลังวุ่นวายกับการคุยโทรศัพท์สายตาผู้คุมก็จะเหลือบไปเห็นลัสโซที่อยู่ในชุดคุณหมอ แต่เขาไม่ว่างคุยกับคุณหมอเขากำลังคุยโทรศัพท์ ผู้คุมก็เลยกดเปิดประตู ให้คุณหมอเดินออกไป ไม่ได้ซักถามอะไรใดๆทั้งสิ้นลัสโซที่อยู่ในคราบของคุณหมอก็ออกมาสู่อิสรภาพอีกครั้ง เขาต้องรีบออกนอกบริเวณนี้ก่อนที่พวกผู้คุมเนี่ยจะรู้ว่าเขาหายไปแล้ว เขาทำไงล่ะ เขาโบกรถประชาชนแถวนั้นแหละ แล้วก็บอกว่า อ๋อ พอดีผมเป็นหมอนะครับ แล้วรถผมเสีย ผมขอติดรถคุณเข้าไปในเมืองหน่อยได้ไหม แน่นอนครับว่าคนที่อยู่แถวนั้นก็ช่วยพาลัสโซไปส่งในเมือง กว่าพวกเจ้าหน้าที่จะรู้ตัวลัสโซก็ไปไกลแล้ว แต่ไกลแค่ไหนก็คือใกล้ครับ เพราะว่าตำรวจรู้อยู่แล้วว่าลัสโซมันต้องไปหาฟิลิปแน่นอน ตำรวจส่งคนไปซุ่มดูฟิลิป พอลัสโซมาถึงปุ๊บก็รวบลัสโซแล้วก็จับไปโยนเข้าคุกใหม่ ทีนี้ลัสโซโดนคุกอีก 45 ปีครับ ตอนนี้คุก 90 ปีแล้วนะลัสโซเขาก็คิดแหละถ้ายังคงหนีแบบนี้ต่อไปเขาก็จะโดนจับแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ถึงเวลาหยุด loop นรกนี่สักที แล้วจะหยุดยังไงล่ะคำตอบคือเขาต้องตายไง แล้วเขาจะแกล้งตายยังไงล่ะ แล้วลัสโซก็นึกได้ จิมมี่ไง จิมมี่เป็นเอดส์แล้วเขาอยู่กับจิมมี่ยันวาระสุดท้ายของจิมมี่ เขาได้เห็นว่าอาการของจิมมี่เป็นแบบไหน เขาสามารถจำลองอาการป่วยนั้นได้ แผนของลัสโซเริ่มต้นก่อนที่เขาจะโดนจับขังคุกอีก เขาปลอมเอกสารทางการแพทย์ของเขาว่าเขาเป็น HIV ก่อนที่เอกสารนั้นจะเข้าไปในคุก พอเอกสารของนักโทษจากข้างนอกเข้ามาในคุก แน่นอนผู้คุมก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะเป็นเอกสารปลอม ใน medical report ในเอกสารทางการแพทย์ของลัสโซ แบบ Official เนี่ยมันเขียนชัดเจนเลยว่ารัสเซลเป็น HIV จะไม่มีการเช็คหรือว่าการตรวจใหม่อีกครั้ง เพราะข้อมูลมันถูกยืนยันมาแล้ว แถมมาจากข้างนอกด้วย ทีนี้สิ่งที่รัสเซลต้องทำก็คือปลอมอาการของตัวเองขึ้นมา เขาซัดยาถ่ายครับ ยาระบาย ยาถ่าย เพื่อให้เขาเนี่ยผอมที่สุดเท่าที่จะผอมได้ ผ่านไปแค่แป๊บเดียวครับรัสเซลก็สภาพเหมือนศพเดินได้ ทุกคนคิดเหมือนกันว่าไม่รอดแน่ๆ เรือนจำก็เลยตัดสินใจส่งรัสเซลไปโรงพยาบาล ไปอยู่วอร์ดนักโทษ เพื่อให้ใช้วาระสุดท้ายในชีวิตอย่างสบายๆในโรงพยาบาลดีกว่า พอรัสเซลถูกย้ายมาโรงพยาบาลปุ๊บ เขาก็สังเกต pattern ของโรงพยาบาลเหมือนเดิมว่าช่วงไหนความปลอดภัยมันหละหลวมบ้าง ความปลอดภัยมันหละหลวมกว่าคุกอยู่แล้วแหละ เขาก็หาทางออกมาได้ง่ายๆ สบายๆ เฉกเช่นเคย พอรัสเซลออกมาได้ เขาก็ปลอมใบมรณบัตรแล้วก็ส่งไปให้เรือนจำพร้อมกับปลอมเสียงหมอ แล้วก็โทรไป confirm ที่เรือนจำว่าอ๋อคุณรัสเซลเนี่ยเขาเสียชีวิตแล้วนะครับ ทีนี้พอเรือนจำรู้ว่ารัสเซลตายแล้วก็ยื่นเรื่องส่งไปให้พวกผู้พิพากษาพวกเจ้าหน้าที่รัฐ ผู้พิพากษาอัยการแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐของเท็กซัสเนี่ยโดนรัสเซลต้มมา 3 ครั้งแล้ว และเขาคิดว่าเขาจะไม่ยอมโดนต้มอีกเป็นครั้งที่ 4 แน่นอน เขาก็เลยเช็คกันละเอียดยิบเลยว่าสรุปแล้วเนี่ยมันตายจริงหรือเปล่า ปรากฏว่ายังไม่ตายจริง ทีนี้พอรัฐเท็กซัสรู้ว่าอ่ะกูโดนต้มอีกละเขาก็เริ่มปฏิบัติการ manhunt ครั้งใหญ่เลย สุดท้ายเขาก็จับมาได้ แน่นอนครับว่าอยู่กับฟิลิปนั่นแหละ รัสเซลก็โดนโยนเข้าคุกที่ maximum security ใน maximum security อีกที เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้รัสเซลโดนคุก 145 ปี คดีต้มตุ๋นจริงๆ แค่ 45 ส่วนที่เหลือคือเพราะว่าแหกคุกบ่อยจนพวกเจ้าหน้าที่รัฐอารมณ์เสีย และอยากจะตั้งให้เป็นคดีตัวอย่าง ว่าอย่าแหกคุกไม่งั้นมึงจะโดนแบบนี้ และกว่าเขาจะได้รับอิสรภาพในการออกมาหาฟิลิป ก็คือเดือนมีนาปี 2113 และนี่ก็คือเรื่องราวของนาย Steven Rusell ชายผู้แหกคุกด้วยการเดินออกมาอย่างหน้าตาเฉย